สวัสดีพี่น้องผู้พุชเฟิร์สวัสดีการทุกคนฮัลโหลเอบบิวันพี่น้องเอ้ยขับบนเดบันเดก,กัสประเทศญี่ปุ่นมาสูพสพา่พี่น้องรับชมพี่น้องค่ะเฮ้ยพี่น้องงามบ่ไปเพื่อนให้เวลาอยู่ม่องพักนี้40นาทีพี่น้องค่ะมีไอศครีมแซ่บแซบ,แซบพี่น้องกระแลมแซบ่แซบพี่น้องค่ะไปซิมมาแล้วอยู่ชั้นหนึ่งกระิเป็นไอศครีมอีกแป๊บหนึ่งชั้นสองกะิเป็นไอศครีม And, อีกแบบหนึ่งแต่ว่าพวกพวกครอบครัวสาวบนญท่านเลือกอีกแบบแบบสันสองแซ่บพ,พี่น้องคะ่ะอร่อยมากพี่น้องอันนี้มองจอดรถดพฝ่นเนาะอันนี้ก็ภูเขาวิวงามพี่น้องคะ่ะพ่นเอาพี่น้องมาส่งพลกรุมาแล้วนะฮัลโหลฮัลโหลไปโอเคบีไอฟอลโล่ยู่ ่ะพี่น้องสะบปะรดชีพาพี่น้องไปชมวิวต่อพี่น้องคะระวว่างเขายังมีเวลาอยู่มีเวลาอยู่น้อยนึงพี่น้องคะเพราะว่าเพิ่นให้นี่ๆๆไอติมพี่น้องสะบปะรดจะให้เบิ่งนี่ๆไอติมอันนี้แซ่บพี่น้องคะนี่พวกสะบปะกินอันนี้แซ่บแซ่บพี่น้องคะด้านล่างที่นี่บ้านนี้สั้นถึงชั้นสอที่แซ่บอันนี้พวกสะบปะกินพี่น้องแซ่บออ่ะนี่ไอศกรีมเพิ่งนี้โซ่พี่น้อง งามงามพี่น้องเอ้ยสมบังขณะพี่น้องประทับใจมากเป็นประเทศเป็นอีกประเทศหนึ่งที่ฮัลล่สะสบุนเคยใฝ่ฝันไว้ว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตยักมาพี่น้องบึงดูอีงามบอคุณสามีเลยจานความบังสบุนให้เป็นจริงแล้วพุทธศ่กรน,น้อกไม้พาลูกชายกับพาลูกคเมียม,มาเที่ยวงามพี่น้องค่ะอันนี้เป็นห้องแม่น้ำอยนี่ยหุ่ละ แต่เพื่อนที่จัดส่วนดอกไม้งามงามพี่น้องล้อมรอบด้วยหุบเขาสวยงามมากพี่น้องค่ะพุณหะดอกไม้บาด้านสักพันงามพี่น้องค่ะเอาเออพี่น้องพูสชงผลลูกปุณะสลงผลลูกย่าง,งกงางมาแล้ยอ่ะพี่น้องเอ้ย จากมาเที่ยวญี่ปุ่นหลายสมบังแล้วงามมีดีพี่น้องขาบรรยากาศกาศัมื่อนี้ถึงจะมีที่เฟื่อนหนาวแต่โชคดีฝนโปตกเรียกว่าภาวนาให้เาเห็นภูเขาไฟฟูจิเดอ้อพี่น้องเลยขอให้ท้องฟ้าเปิดบรรเบารุษหอพุนเนาะตอนนี้เพื่อนพามาสถานที่หนึ่งก้อนเพื่อนให้40นาทีมั่งนี่หน่ะพี่น้องขาแล้วเราก็สิไปสถานีต่อไปพี่น้องคลิปนี้ซ้ำๆนี่ก่อนเด้อพี่น้องไว้พ่อๆกันในคลิปหน้าพี่น้องขาสบายดีพี่น้องเป็นชมพู่ชมพูสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบายไกร